มาไหนๆก็จะใกล้เดอนสตาร์เจ็ดกำลังจะมาเนาะ่เราย้อนกลับไปที่เดดอนสตาร์หกันดีกว่าอูมที่ยังจำบรรยากาศของการลุ้นได้นะคะแอบเชียร์คนที่เราชอบอย่างนี้นะเรามาเริ่มต้นลำลึกถึงคนแรกคนแรกคนแรกที่ออกไปอ่าได้ได้น้องเก่งนะคะเชียร์ได้เนาะไปเราไปดูผลงานของน้องกันค่ะ แค่รอเวลาให้ใจแข็งแรงกว่านี้หน่อยแล้วค่อยๆปล่อยให้มันตายช้าๆได้ไหมขอความเห็นใจคนที่ไร้ค่าเก็บ จำบรรยากาศวันนั้นได้ไหมเป็นวันที่น้องเก่งร้องเพลงนี้เพื่อลาคุณผู้ชมจำได้ใช่ได้นะคะที่เราต้องออกไปสัปดาห์แรกเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เก็บคนต่อไปมาให้ชมกันไปเรื่อยๆนะคะการอุ่นเครื่องรอเดอะสตาร์เจ็ดที่กำลังจะมาถึงนะคะ